Vlog ขิงข่าวันนี้จะมาสั้นๆ อยากให้เห็นถึงความหมอกหนาลงที่ลอนดอนนะฮะวันนี้จะบอกเลยว่า เดินออกมาจากบ้านครึ่งชั่วโมงละจากบ้านแล้วก็มาที่วิหารเซนต์ปอลเลยทีเดียว เดี๋ยวจะพาเดินผ่านนิดนึงนะฮะต้อง ขอบอกนิดนึงว่าวันนี้อากาศโคตรที่จะหนาว แล้วก็ตอนนี้ความเงียบก็คือเริ่มมาเยือนลอนดอนละนะฮะเพราะว่าคนออกต่างจังหวัดละก่อนคริสต์มาสเพราะว่ามีการเมาส์แล้วก็ลือกันว่า อาจจะมีการแบบว่าล็อกดาวน์อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ก็คือต้องระวังสูงสุดถ้าออกมาข้างนอกเนี่ยก็คือ ห่างจากผู้คนเอาไว้เลยนะฮะลูกกอล์ฟเนี่ยก็จะไม่เจอคนแล้วปกติก็จะมีคุณพอลคนเดียวที่เข้าใกล้ดิฉันได้นะฮะถ้าเข้าไปในร้านค้า ลงใต้ดินขึ้นรถอะไรเงี้ยก็ใส่มาสก์ตลอดเวลา นะฮะวันนี้เนี่ยก็เลย ออกมาเดินเล่นเพราะว่าอยู่บ้านนะทั้งวันแล้วนะก็ต้องเดินเล่นหน่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูความหมอกนิดนึงนะฮะ นี่ดู เห็นนะปะ เห็นนะปะแป๊บนึง นี่ ยอดตึก ยอดตึกยอดตึกหายกันไปแล้วฮะแล้วก็วันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าชุด ที่เห็นที่อลังเนี่ย ขอเมาส์เรื่องอาภรณ์นิดนึงอันนี้ต้องเรียกว่าอาภรณ์ได้เลยเพราะว่าเป็นชุดที่มีความอลัง ถ้าเห็นเต็มตัวคนจะรู้สึกว่าแบบงงเวอร์อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นชุดที่ซื้อก่อนที่จะพูดเรื่องของแวร์วนไปที่ต้องบอกเลยนะว่าต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ลูกกอล์ฟเนี่ยมาเจอ คนคนหนึ่งตอนที่เรามาที่ลอนดอนเนี่ยก็คือเขาชื่อว่าสรพลเขาเป็นดีไซเนอร์ นะฮะแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นคนไทยที่ค่อนข้างเก่งมากเลยอะมาเปิดแบรนด์ที่ลอนดอนชื่อว่าสรพลลอนดอนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้เจอเขาก็ได้กลายเป็นน้องที่น่ารักอะไรเงี้ยแล้วเราก็เคยแบบบอกเขาว่าเออเราอยากอุดหนุนนะเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้เขาอะไรเงี้ยเพราะว่าแอบแบบ อยากที่จะ support คนไทยอ่ะแต่ความน่าสนใจก็คือ แบรนด์ของเขาอ่ะมันเป็นแบรนด์ผู้หญิงแล้วน้องเขาก็แบบบอกเราว่าไม่ให้ซื้อไม่ให้แบบ ก็มันก็ใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ได้บอกเขาว่าเออแบบอยากจะอย่างน้อยขอชิ้นหนึ่งเพื่อเป็นการแบบให้ เป็นกำลังใจให้เขาอ่ะว่าเอออยาก support จริงๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ thanks เห็นไหมแล้วก็มีคนบอกว่า I like your coat คือสวย เราก็เลยแบบรอนานมากจนกระทั่งเจออันเนี้ยนะคะซึ่งเป็นความ บอกเลยว่ามันเป็นความฟุ่มเฟือยแหละ มันเป็น จุดที่แบบฟุ่มเฟือยอะ แล้วก็เจอไอ้เจ้าโค้ทตัวเนี้ย ที่แบบซื้อเอาไว้นานมาก อยู่ในตู้นานมากแล้วเพิ่งออกมาเอาออกมาใส่นะคะคุณเดี๋ยวขอหยุดถ่ายรูปแป๊บนึงมันสวยมากเลยข้างหลังเห็นหมอกปะแป๊บนึงเดี๋ยวเมาส์ต่อแป๊บพักพักพัก ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูความแบบว่าความหมอก นี่ โอ้โอ้โอ้วันนี้ไม่พาเข้าไปในกลางเมืองเนาะประมาณนี้ก็โอเคละนะฮะความอลังของวันนี้ ความเงียบ ของเมืองวันนี้กลับมาต่อก็เลยนี่แหละก็เลยเป็นชุดที่ ต้องใส่แวววนไปตลอด อันนี้ถือว่าได้ช่วยน้องสรพลแล้วนะคะในการพูดถึงแบรนด์ก็เป็นกำลังใจให้ แต่ก็จะไม่สามารถที่จะ อุดหนุนได้แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยซื้อแต่ของมือสองเท่านั้น แล้วก็เขาไม่ค่อยซื้อแล้ว ต่อให้เป็นของมือสองก็แบบถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆต้องบอกเลยว่าตั้งแต่พูดเรื่องแวววนไปไปเนี่ย ก็มีความ หนักใจเหมือนกัน เพราะว่าร้านของคนไทยที่เราซื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยแลนมี่เอยนะ หรือว่า WWA อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นร้านแบบที่เราก็เคยซื้อตลอด เราก็ต้องบอกลาเขาจริง ๆ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แล้วนะพี่ๆแบบ ต้องขอโทษด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือต่อถ้าแบบเขาส่งมาให้ใส่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่สามารถช่วยโปรโมตได้แล้วเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็พยายามที่จะให้คนแบบลดเรื่องการบริโภคเสื้อผ้าจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าจะไปในนา Ooh,
If you want to be, well,
that's beautiful.
not on our route. It's not on our route.
That's beautiful. Let's go there. คือถ้าจะพูดเรื่องให้คนซื้อเสื้อผ้าจริงๆเนี่ย ก็ต้องเป็นเรื่องของเสื้อผ้ามือสองแล้วก็ต้องเป็นมือสองที่เหมือนใช้แบบ ใช้กันแบบแล้วอะไม่ใช่แบบออกมาเป็นแบบคอลเลกชันใหม่ แล้วก็ เอามาส่งต่อเป็นมือสองเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะพูดถึงเสื้อผ้ามือสองก็ให้ทุกคนไปดูที่Instagram ของ Loopers นิดนึงแล้วกัน เป็นน้องที่เขาตามแวววนไป จนออกมาเป็นโปรเจกต์ ของ Loopers นะฮะเป็นการคัดสรรเสื้อผ้ามือสองอย่างดีเลยนะฮะ เอามาให้มันวน loop ไป นี่กำลังจะเดินไปแล้วเราเจอซอยนี้พอดี ความน่ารัก เดี๋ยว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 เดินเล่นก่อนเดินเล่นก่อน พี่ให้ดูบรรยากาศขิงข่าของที่ที่พี่อยู่ตอนนี้ก่อน น่ารักมากเลยอ่ะ ไหนๆต้นคริสต์มาสที่บ้านเราไม่มีนะ เราก็ มายืมต้นคริสต์มาสของตรงนี้ นะฮะ ก็ใช้คริสต์มาสเขาวนไปได้ ให้ดูความอลัง สวยจริงสวยจังคุณ ถ้าเป็น vlogger มืออาชีพอะเขาใส่เพลงแล้วไง คุณใส่เพลงเราเองนะ อลังอเลิงคุณ อันนี้บอกเลยว่าสวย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 จริง อ่ะไปต่อวิหารเซนต์ปอลรออยู่จ้า ตามมาจริงนี่ก็ถือว่าเงียบนะเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวให้ดูนะ อย่างที่บอก นะ คนน่าจะ ไปตจวกันเยอะแล้ว แล้วก็ อันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย แต่ก็เวลาตอนนี้ประมาณ4 โมงนะ ปกติมันก็จะไม่ได้ เงียบขนาดนี้ เอ๊ะ หรือมันเงียบขนาดนี้ก็ไม่รู้สิ บางทีให้ข้อมูลไปก็ไม่มั่นใจก็ต้องแบบ เอ๊ะ หรือมันเงียบขนาดนี้อยู่แล้ววันอาทิตย์นะฮะ4 โมงแล้วนะฮะ หมอกลงด้วย จริงใครจะออกมาเดินเล่นน่ะเก็ตได้เปล่า ถ้าไม่ใช่คนแบบจึ้งๆอ่ะ คนเก๋ๆอ่ะให้ดูหน่อย นี่ เดินจากบ้านนะ มาถึงวิหารเซนต์ปอลแล้วนี่ด้านหลัง อลังต้องยอมรับนะ ในเรื่องความอลังเนี่ย ต้องให้ เนี่ย vlog เราจบที่ อันนี้นะ ที่ตรงหน้านะ หน้าวิหาร โอเคไหมเราลากันที่วิหารเซนต์ปอลโอเคนะฮะ นะคะ วันนี้ยอมรับนะคะ หิวแสงนะคะ เพราะว่าแสงน้อยทำให้ภาพไม่สวย ต้องยอมรับเลยวันนี้ นะคะ ต้นคริสต์มาสอีกแล้ว ยืมต้นคริสต์มาสเพราะปีนี้น่าจะไม่ได้ <laughs> ไปบ้านคุณพอลนะฮะก็จะไม่ได้สามารถที่จะไปถ่ายกับต้นคริสต์มาสได้นะฮะ เดินตรงไปตรงนู้น ก็จะเป็นเทตโมเดิร์น นะแล้วก็สะพานที่ดังมากของลอนดอนคุณ แต่ไม่ไปแล้วนะวันนี้นะ เพราะว่า มือแข็งแล้ว นะฮะจริงจะบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนน่าจะเห็น บ่อยมาก แล้วจากใครก็ตามที่มาลอนดอนเนี่ยยังไงก็ต้องมา ที่วิหารเซนต์ปอลมาถ่ายรูปมานั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเป็นช่วงแบบอากาศดีๆเนี่ยคนก็จะนั่งอยู่ตามบันได เนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าวันนี้มันเย็นเป็นวันอาทิตย์ดึกแล้วด้วยนะฮะก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะฮะลากันไปนะฮะกับ vlog ขิงข่าววันนี้ถือว่าพี่ออกมาเดินเล่น แล้วก็ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศของความอึมครึมนะความมืดๆของลอนดอนความหนาวเย็นนะแล้วก็ลาแล้ววันนี้นะฮะจากหน้าวิหารเซนต์ปอลนะคะถ้าชอบตอนนี้ก็พิมพ์กุ๊กกุ๊กกู้มาค่ะ bye ค่ะทุกคน bye อ้าว ลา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 